สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพ้อๆ กับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็มาแสดงความดีใจกับคนที่ได้รับโชคครับ งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม งวดนี้หลายคนถูกหวยครับผม ถืกกัน 79 นะครับเนาะ 79 98 ครับผม เลขตาไข่กะเข้าทะเบียนรถอีกแล้วครับ ทะเบียนรถคันใหม่เพิ่นน่ะนะ คันแดงน่ะ ที่พี่วิไลน่ะซื้อมาให้ถวายเพิ่น งวดนี้เฮามารับโชคกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวหน่องเสมอมาครับผม หลายคนบอกว่าถืกเลขนำตาไข่หลายครับ 8998 นั่นล่ะ แต่ว่าเสียดายเนี่ยมันเป็นเลขอั้น มันเป็นเลขอั้น แต่อั้นเขาก็ซื้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเลขซุมื้อนี่มันก็ออกแต่เลขอั้นนั่นล่ะ เลขบ่อั้นมันบ่ออกดอก มันก็ออกแต่เลขอั้นนั่นล่ะ ก็เลยต้องซื้อครับ บางคนซื้อได้ จ่ายก็หลาย บางคนจ่ายก็น้อย เอาคิดเบิ่งขนาดบางคนว่าจ่าย 30 บาท ก็ยังซื้อ เพราะว่าหยัง เขาบอกว่าเขาเชื่อ และเขาศรัทธาในโตตาไข่ครับ เลขธูป เลขธูป เลขปิงปอง เลขธูป เลขธูปนี่ 248 248 บ่าวหน่องก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้ 248 แล้วก็เลขรถ 89 บ่าวหน่องก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ 589 589 บ่าวหน่องก็ถือ บ่าวหน่องก็ซื้อได้ สามตัวนี่บ่าวหน่องก็ซื้อได้ แต่ว่าบ่าวหน่องได้บ่หลายดอก เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อบ่หลายนะครับเนาะ แล้วก็ 79 79 ก็มีของเลขอาจารย์นิรนาม เลขอาจารย์นิรนามก็เข้า 79 แต่ว่าอันหา ไอ้อิหยังก็เลขสามตัวเพิ่นน่ะ มันบ่มี 8 มันบ่มี 8 มันมีแต่ 0 905 แล้วก็มี 3 แต่ว่า 8 ยังบ่มี เข้าแต่เลขสองตัวครับ เลขอาจารย์นิรนาม หลายคนก็มักเลขชุดนี้ หลายคนก็ถืกครับ บัดนี้เลขฝันของหลายๆ คนก็ถืกครับ เจ๊ผ้าแดง เจ๊ผ้าแดงถืกหลาย 79 แต่ว่าลาวซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้บ่หลาย 79 ลาวซื้อได้ประมาณ 10 ใบมั้ง ลอตเตอรี่ 79 แล้วก็มาถืกข้างนอกอีก เพราะว่าหยัง เพิ่นถืกเลขฝันที่ว่าหลานเพิ่นคลอดลูกใส่รถน่ะ เพิ่นไปเน้นหนักก็คือ 79 เน้นหนักแฮง 79 ว่ามันถืกหลายแสนอยู่บ่ 79 แล้วก็แม่จิต แม่จิตก็ฝันแม่นคือกัน หลายคนอยู่ครับ ให้เลขมางวดนี้ค่อนข้างจะถูกกันหลายคน แล้วก็บ่แม่นว่าให้เลขมาแล้ว เขาบ่เบิ่งเด้ เขาก็มาเบิ่งช่องบ่าวหน่องคือกัน เพราะว่าหยัง เขาก็สิมาเบิ่งเลขของคนอื่น เพื่อจะเอาไว้จะไปซื้อเลขคือกัน แล้วก็หลายคนก็ถืกเลขนำตาไข่ ส่วนมากเลข 89 นี่สิถืกนำตาไข่ครับหลาย 89 นี่สิถืกนำ เอ้ย 98 สิถืกนำตาไข่หลาย เพราะว่าทะเบียนรถตาไข่ครับ 89 98 นะครับเนาะ แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่ง บ่าวหน่องเอาให้เบิ่งบ่เบิด เลขทะเบียนรถเพิ่นน่ะ เลขทะเบียนรถตาไข่นั่นน่ะ บ่าวหน่องเอาให้เบิ่งบ่เบิด เลขทะเบียนรถตาไข่ที่อยู่ด้านหน้า บ่าวหน่องให้เบิ่งแต่ด้านหลังแม่นบ่ ด้านข้าง แต่ว่าด้านหน้าบ่าวหน่องบ่ได้เอาให้เบิ่ง เลขอยู่ด้านหน้าก็คือ 189 กับ 17 189 กับ 17 ด้านหลัง โอ้ ด้านข้างสิมีแค่ 89 แม่นบ่ ที่คนเห็นหลาย เพราะว่าบ่าวหน่องบ่ได้สังเกตครับว่าด้านหน้าก็มีเลขคือกัน มีแต่ให้เบิ่งแต่ด้านข้าง 189 กับ 17 189 กับ 17 นะครับ เลขของตาไข่รถคันแดงเด้ อันนี้คือรถคันแดง แล้วก็มีพี่เพิ่นฝากให้บ่าวหน่องซื้อรถมาฝากพี่ไข่นำ ซื้อรถมาฝากถวายพี่ไข่ เพราะว่าเพิ่นได้รับโชค เพิ่นว่าให้บ่าวหน่องซื้อรถมาถวายพี่ไข่อีกแน่ว่าซั่น บ่าวหน่องก็ดีใจ บ่าวหน่องก็ยินดีครับผม เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็จะเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะ ก็ได้คอยมาติดตามว่าเลขรถคันใหม่สิเป็นตัวใด หรือสิมาอีกในทะเบียนคันเก่า ก็บ่แน่ใจครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เลขต่องวดบ่าวหน่องงวดนี้ หลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องสิให้ต่องวดตัวใด เลขต่องวดบ่าวหน่อง โอ้ งวดหว่างหั้นนั่น บ่าวหน่องเว้าเลขบ่เบิด บ่าวหน่องก็ขอโทษนำครับ เพราะว่าลอตเตอรี่ที่บ่าวหน่องซื้อไว้นั่น บ่าวหน่องซื้อไว้หลายโตอยู่ เลขตาไข่นั่น เลขตาไข่บ่าวหน่องซื้อไว้ทุกโตเลย เลขตาไข่บ่าวหน่องซื้อไว้ทุกโตเลย 248 อันนี้คือเลขธูป แล้วก็เลขปิงปอง 91 91 97 บ่าวหน่องซื้อ แล้วก็เลขไอ้ทะเบียนรถเพิ่น 589 589 บ่าวหน่องก็ซื้อ 589 แต่ว่าบ่าวหน่องบอกบ่เบิด จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ที่บ่าวหน่องบอกเลขบ่เบิด ท่านบอกเบิดทุกโต แต่ขนาดลงซ้ำนั่น เขาก็ยังว่าหลายอยู่ หลายอีหลีครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ซื้อหยังวะ บ่าวหน่องก็ซื้อ หลายน่ะบ่แม่นบ่ซื้อเด้ หลายนั่นซื้อทุกตัว มันก็มาได้ตัวนั้นล่ะ มาได้ 589 นั่นล่ะ เลขสามตัว มาได้ 589 ก็ถือว่าโอเค แล้วก็มา 8998 นะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามาตามกันต่อครับ เลขทะเบียนรถตาไข่ที่ยังบ่ทันออกเด้อ 189 กับ 17 189 กับ 17 ครับผม ถือแต่ว่าบ่าวหน่องให้ต่องวดไปก่อน บ่าวหน่องให้ต่องวดไปก่อน 189 กับ 17 ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 พฤษภา 67 ครับผม จั่งใดก็มารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปขอเลขคือเก่าครับผม แต่ว่ากำลัง ตอนนี้คือวางแผนงานไว้อยู่ว่าจะไปหม่องใดแหน่ หลายๆ หม่อง เพื่อหยัง เพื่อทุกคนจะได้เลขหลายๆ เลขหลายๆ โตเนาะครับเนาะ บางคนก็บอกให้บ่าวหน่องไปหม่องนี้ หลายคนก็บอกว่าให้ไปหม่องนี้ให้แหน่ ไปหม่องนี้ให้แหน่ จั่งซี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปครับ จั่งใดก็คอยติดตามมารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนครับผม อย่าลืมนะครับ 189 กับ 17 ครับผม 189 กับ 17 เลขต่องวด ทะเบียนรถไอ้ไข่ครับผม คันเก่านี่ละ คันแดงนี่ละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคันใหม่สิไป เพิ่นบอกว่าเอาคันงามๆ แล้วก็เอาคันที่มีเลขนำแน่ เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก เพิ่นว่าซี้แหละ เพิ่นมักเลขในรถ เพิ่นว่า แต่ว่าเลขปิงปองที่บ่าวหน่องจับได้ บ่าวหน่องจับได้ 91 บ่าวหน่องเขียนเลขไว้อยู่ 91 97 ก็เขียนไว้ หลายคนก็ถืก หลายคนก็บ่ถืก เพราะว่าบางคนก็ว่าเลขมันออกแล้วออกอีก ออกแล้วออกอีก ก็บ่ได้ซื้อ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ มาอีหลีครับ จั่งใดงวดนี้เอามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ